TawanReview สวัสดีครับ ในกรณีที่เราซื้อ speed control มาเนี่ยนะครับ อย่างอันนี้ผมใช้ตัว AM40 ของ T-Motor นะครับ แล้วเสร็จแล้วจะมาใส่กับตัวมอเตอร์ขนาดใหญ่ ปรากฏว่าตัวแจ็ค banana มันไม่เท่ากันเห็นไหมครับ ตัวสเปคที่มาเนี่ยมาชุดของ AM40 เนี่ยจะเป็น banana ขนาด ไซส์เล็กนิดเดียว แต่ว่ามอเตอร์ที่เราใช้ทั่วๆไปเนี่ยจะเป็น banana ที่ใหญ่กว่าให้จะเสียบกันไม่ได้ ทำยังไงง่ายๆ มาดูกันครับ สำหรับวิธีการนะครับเราทำได้หลายแบบวิธีแรกนะครับ เราเปลี่ยนตัว banana ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ เป็นหัวเล็กๆแบบนี้ เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นหัวเล็กจากใหญ่เป็นเล็กแล้วเราก็ใช้งานได้เลย แต่ในกรณีที่เรามีมอเตอร์แบบนี้หลายตัวนะครับ แล้วเราไม่อยากจะตัดต่อตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำตัวแปลงขึ้นมาได้ตัวหนึ่ง เราทำแบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นตัวผู้ขนาดเล็กนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเมียขนาดใหญ่ ตัวผู้ขนาดเล็กเนี่ยก็จะมาเสียบกับตัวนี้แล้วก็เสียบไปอย่างนี้ ทำมา3ตัวนะครับเนี่ย3อันเสียบไปเลย 2 3หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ตัวมอเตอร์ของเราขนาดใหญ่เนี่ยครับที่เป็นตัว banana ขนาดใหญ่ตัวผู้เนี่ยมาเสียบเข้าด้านนี้เพราะตรงนี้เราทำเป็นตัวเมียไซส์ที่เท่ากับตัวนี้ไว้แล้วเนี่ยเราก็จะเสียบแบบนี้ 1 2 3เวลาที่เราทำการบินมอเตอร์ตัวนี้แล้วเราอยากจะเปลี่ยนนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะเป็นแจ็คใหญ่หมดเราก็ไม่ต้องมานั่งตัดต่อหัวตรงนี้ใหม่นะครับเราแค่ทำตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวมันอาจจะยาวขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่ามันสะดวกสบายมาก แค่นี้เองง่ายๆอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ